สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันจ้า
ปัญญาไทยครับ สมุนไพรไทยแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาไทยสมุนไพรเพื่อชีวิตปากท้องปลอดภัยแพทย์แผนไทยใส่ใจผู้สูงอายุ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะก็อากาศเย็นๆค่ะมื้อนี้
กองจักบาทปลา สี่สิบบาท
บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง หม้องขายผักสดราคาส่งค่ะ ผักสดมาจากฝั่งลาวค่ะ ที่พี่น้องเพิ่นเอามาขาย ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันจ้า บักพริกสด หนังเค็มก็มีพี่น้อง บรรยากาศคึกคักขนาดเลยค่ะมื้อนี้ คนยังหลายคือเก่าจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้อง หม้องนี้ก็จะขายพวกผลไม้ค่ะ สดๆเลย หลายขนาดเลยค่ะ อันนี้ขายพวกขนมข้าวต้มพี่น้องร้านนี้
ป้าให้ยายเลย จักบาทเศร้าไหม
หมักเกาลัดกับหมักแห้ว ขายจั่งไหนแหละ โอ้ เกาลัดลาวลูกใหญ่ๆโลละหกสิบ แห้วก็มีขาย ผักสดๆเลยค่ะ ไข่มดแดงเขียดเนาะร้าน หนูหวาย ขายจังไหนล่ะหนูหวายน่ะ ตัวละแปดสิบค่ะหนูหวาย แมงดาสดๆตัวละซาวบาท เขียดน้อย ขายจังไหนเนี่ยเขียดน้อยแม่
ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาท
อ๋อคู่ละห้าสิบ แห้ง หนูหวายพี่น้องซื้อสามโตร้านนี้
เก้าเข้ามา เก้านี่ตีนเจ้าน่ะเออเอามา
เหนียวเด้อ ขายแล้ว
สี่ร้อย
ปลาเนื้ออ่อนปลากองละร้อยพี่น้องร้านนี้ ผักขมกองละสิบบาท มากระทันถุงละสามบาท
มาเลยจ้ะน้องหนูหวายนะ
หวาย
ตัวละร้อยเก้า
กล่องจักบาทแม่ปลา
ถุงนึงน่ะ
อันนี้ถุงกล่องจักบาท
กองละห้าสิบเลย ที่เล็กแต่
ปลา
ป
ปลาเลิศกล่องละร้อยค่ะ
เป็นเตี้ย น้องไม่น้อง ไทยมาไทยก็เมา
น่องงัว
ไทยก็เมา
สดๆเลย
สามร้อยห้าสิบ สามห้าขายเลย เอาน้องควายเอาไหมล่ะปลานี้ก็ได้โทษขาย
กล่องละร้อยบ่คะ
กองละร้อยเอาไปโลเดี๋ยวลดให้ก็ได้ มันเสร็จ
ปลา
ขายขายร้อยแปดสิบลดให้ร้อยเจ็ด
ปลาเนื้ออ่อนปลาเสื่อมกล่องละร้อยค่ะ หนูหวาย งามเลยค่ะ กำละ ผักสดๆค่ะกำละห้าบาทกำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง งามๆ ปลายอนกล่องละร้อยนี่พี่น้อง
เราไปให้ไปขายอย่างไรโอ้
ปลาหวายกิโลละเจ็ดสิบ งามๆเลย
พี่น้องเอามาพี่น้องดอนหงนี่
อืม มะแก้ว แก้วหวายพี่น้อง
ถ้าใครอยากค่ะ
ปลาในปลาเพาะพี่น้องร้านนี้เป็นๆนะคะ ปลาน้ำโขงบ้านเฮา ผักสดๆนะคะร้านนี้ ปลายอนปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง จานละร้อย กุ้งเต้นจานละห้าสิบบาท
อันใดฮะ อันนี้บ่ เอาโลหนึ่งบ่ โลเท่าไหร่ถาม โลละร้อย ได้แล้วได้แล้วมันนะเมื่อก่อนบาท
หอยเชอรี่กบเผาพี่น้อง เขียดทราย คู่จักบาทนี่นะเขียดทราย
ห้าสิบ
อืมเขียดทรายห้าสิบบาท
บาท
ขายได้แต่
กองละเก้าบาท
ไข่เวียดพี่น้อง ฟองละสิบบาท ฮ้อนๆเลยค่ะ
กบนาเด้อเขียดเด้อจ้าเขียดเด้อซื้อซอยได้ห้าสิบบาท
เขียดนา
โลเท่าไหร่นี่น่ะ
กบนาเขียด คู่ละห้าสิบบาท
น้ำอยู่นี่
อืมหมูพี่น้องเฮ็ดมาเรียบร้อยค่ะ ตัวละร้อย ตัวละร้อย ตัวละร้อยปลาร้อยเจ็ดสิบ
เออประมาณนั้นแหละ เบิ่งเบิ่งต้นไม้แล้ว ตัวนี้มันมก
หนังหนังเข็มมัดละร้อย ปลาแก้วจานละซาวบาท ผักจานละห้าสิบพี่น้อง ดอกไม้กำละสิบบาท
เอาผู้ใดเลือกมันมาครับมันนะ เราเราอยู่ตลาดนี่นะเรารถเราแล้ว เออ เป็นวิน
กองละสี่สิบพี่น้อง มีสามโต
มาแต่ยะโส
ร้านนี้ขายปลาแดกแซ่บพี่น้อง ปลาแดกปลาส้ม พริกแห้งร้านนี้
เออเข้าห้องกับยายมูลเลยนี่ สองสี่หกเจ็ดที่สามชอบเลยไว้ให้เลยนะเนี่ย บ่ต้องให้ไผพอ ครบเลยวันนี้
ปลานิ่ม ไข่ปลาปลายอนพี่น้องร้านนี้ ปลาเพาะ ปลาเพาะปลายอนปลาเนื้ออ่อน ร้านนี้ค่ะ อันนี้ปลายอนโลจักบาทแม่ โอ้ปลายอนร้อยห้าสิบ ปลาเพาะร้อยห้าพี่น้อง
เอาเลยนะคะ ได้หลาย
ผักสดๆนะคะ คือคือกำละสิบบาท
เอาจะแม่เอาเพียงกิโล ละสามสิบดอกกระลำน่ะ
ดอกโลละสามสิบครับผักมันละสิบครับ
ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องกล่องละร้อยในร้านนี้ ปลาเนื้ออ่อนปลาดุก ปลายอน
ขับตายิ้มยิ้มเดือนตาเจ้า
ข้าวขาวนี่พี่น้อง หอยเชอรี่
ไปเงิน ไข่คุก คุยกับลูกชายอีกแล้วอันไหนคะเบิ่งกันแล้วจ้า
จานจักบาทแม่
ร้อยเดียวค่ะลูก ร้อยเดียวคือเก่าค่ะ
เอาจานหนึ่งแม่
จ้าลูก มื้อนั้นบ่มีกบได้มื้อปีใหม่น่ะ
เฮ็ดมาเรียบร้อยค่ะ
น่ะ มากระทันแก้วเด้อลูกเด้อหวานเนี่ยเด้อเด้อซีมเบิ่งเด้อ
หมอกกระทันแก้ว
มากระทันน่ะเออ ซื้อมันน่ะมากระทันแก้วลูกอันนี้น่ะ
ขายจังไหนอะแม่
โลละร้อยเดียวหนึ่งเลยลูก ห้าสิบบาทสามบาทลูกอันนี้มีบ่คุณราคา เมะน่ะขายน่ะ <laughs> ไม่ได้ว่าขายหลายนะลูกสามบาทสิบบาท
ปลาเพาะปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
ฮะ ผู้ว่าหยอดหน่อยแกง
หวาย กบเป็นๆแล้วค่ะ แบบนี้เฮ็ดแล้วก็มี จานละร้อยจานละห้าสิบ เก้าขีด ข้าวจี่ลาวละสามบาท
อันนี้ตรงนี้หวานค่ะออกหวานนิดนึง
อากาศตอนเช้าค่ะ คนหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ ปลาน้ำโขงพี่น้อง ปลาตองปลานิ่น ปลาเพาะ ซี้นหมู จามละร้อย
ปลานิลน้อย แต่จะป่ามากขอไปก่อน
อันละห้าสิบบาทก็มี อันนี้ก็ขายพวกติ๊บข้าวพี่น้อง งามๆเลยค่ะ มีติ๊บข้าวมีอันน้อยอันใหญ่ งามๆเลยค่ะพี่น้อง ติ๊บข้าวใหญ่ก็มี ปูจามละซาวบาท
เฮ็ดปลาแดกแกงเฮ็ดถุงละเต้า
ไข่มดแดงค่ะ
จ้า จ้า ซอยแน่
สาวบาทปูปูนา
มีแต่ผ้าไปเด้อมันผ้ามาส่งเด้อ เอามาเป็นจานแล้วบ่มาเอา
กล่องเจ้าบาท
ห้าสิบบาท เอามีเอาซับมา
หนูหวายกล่องละห้าสิบ
ได้แล้ว ขายบริหารทุกอย่างต้องได้แล้ว
โอ้ปลาค่อ โลละสิเด้อเลย
ปลาค่อใหญ่ โลจักบาท
โลละแปดสิบ
โลละแปดสิบตัวนี้ใหญ่เลยค่ะ
ตัวมันโลตัวนี้โลครึ่ง
ไข่ปูแดง สามบาท จานละสามบาท
สิบบาทเนี่ยผักแป้ง อันนี้ผักแป้ง แป้งนี่แบบของพัดจะปลาหมึกเนาะ
เจ็ดสิบบาทนะ
หนูหวายพี่น้อง
มันก็จะได้สิบบาท เออทั้งหมดได้
นี่มาตูนน่ะ นี่ตูนใหญ่ ของของอันนั้นมึง
ได้ตูนนะเหี่ยวให้เบิ่งแน่
มี
อ่ะเหี่ยวให้ตูน
บ่กระแตกะห้องเจ้าบ่ได้ โอ้ยนะห้องจักนะ
อันนี้ขายตัวจะบาทครับ
เออแปดสิบตัวแปดสิบเขาเลยจะได้
ร้อยเนาะนี่เนาะ
ห้าสิบ
ตัวละแปดสิบบาท
เอาก็สองร้อย
สองร้อยยี่สิบนี่หาไม่ใช่ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยจ้ะ
ปูถุงเจ้าบาท ปูถุงเจ้าบาท
ถุงละเก้าจ้ะ
ถุงละสาม
มาน้ำหลังขายเลย
คนหลายคึกคักคือเก่าค่ะ ตลาดนัดบ้านเฮา เขียดแขงปลาดุก
สวยๆจ้า
โลละเจ็ดสิบจ้ะ
เยอะ
แม่เอาหมากกระทันถุงหนึ่ง
ถุงใหญ่ถุงน้อยมีสองถุงนะ
ผักสวน
บ้านนางตะหมอค่ะ
หนูหวาย กล่องละห้าสิบบาท ร้านนี้ขายลูกชิ้นค่ะ หมึกย่างก็มีขายค่ะพี่น้อง เป็นเป็นโตสามสิบห้าบาทฮ้อนๆเลยค่ะ เป็นไม้ไม้ละสิบบาท